สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Megadimension Neptunia V2 ตอนที่ 22 แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วอยู่ดีๆ ก็เกิดเสียงดังลั่นมาจากเมืองแพลเนปจูน พวกสาวๆกับสตรีมแม็กก็เลยร่วมมือกันรีบมุ่งหน้าไปทางนั้น เพื่อตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น งั้นมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพตัดมาที่เมืองแพลเนปจูน พวกสาวๆเดินทางมาถึงแล้ว บ้านเมืองกำลังถูกโจมตี ด้วยหนูยักษ์ขนาดมหึมา ซึ่งสตรีมแม็กก็จำได้ว่า นั่นคือวาเรชูนี่นา แล้วบอยชาก็กำลังต่อสู้กับวาเรชูอย่างกล้าหาญมากด้วย
そうよ、
IF ก็สงสัย
どういう手品を使えば
ไปโดนเวทมนต์อะไรมา
あんな鬼がこんな化け物になるのよ。
ถึงเปลี่ยนเจ้าหนูนั่น ให้กลายเป็นมอนยักษ์แบบนี้ได้เนี่ย เนปจูนตอบ หรือว่า เขาโดน friend zone จากคอมป้ากันนะ IF เลยบ่น จะใช่ได้ยังไงกันละยะ แต่ก็ไม่คิดว่า
つけてたなんて。
บอยชา
いつモンスター恐怖症を克服したのかしら。
จะเป็นคนแรกที่มาที่นี่ เอาชนะอาการกลัวมอนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ เนปจูนบอกว่า คงเป็นเพราะเขาเห็นเด็กๆกำลังจะโดนโจมตี ก็เลยสลัดความกลัวทิ้งไป อย่างที่ฮีโร่มักจะทำกันไง พวกเราก็ไปช่วยบอยชากันดีกว่านะ แล้วเนปจูนก็รีบวิ่งเข้าไปหาบอยชา แต่บอยชากลับพูดว่า มีมอนตัวใหม่มางั้นหรอ แล้วบอยชาก็โจมตีเนปจูนทันที เนปจูนก็ตกใจ วาย เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่ บอยชา ฉันไม่ใช่ศัตรูของเธอนะ สตรีมแม็กรีบตะโกนบอก เลดี้เนปจูนครับ อย่าประมาท และอย่าเข้าใกล้เธอด้วยครับ ดูเหมือนว่า ท่านวาเรชู จะไม่ใช่คนเดียวที่เปลี่ยนไปนะครับ บอยชาก็ตะโกนออกมาอีก อะไรนะ มีมอนใหม่มาอีกแล้วหรอ ฉันจะจัดการอัดมอนพวกนี้ ให้เละเป็นโจ๊กเลย แล้วบอยชาก็อาละวาดเต็มพิกัด ชิ อย่างนี้นะ ฉันจะฆ่าแกให้หมด ฆ่าแก ฆ่าแกให้หมด เนปจูนก็ตกใจ วายเขาบ้าไปแล้วหรอเนี่ยเขาคลั่งยิ่งกว่าบลังซะอีกนะ สตีมแม็กกับพวกสาวๆก็เริ่มวิเคราะห์วางแผนกันท่าทางบอยชาจะเห็นทุกคนรวมถึงประชาชนเป็นมอนหมดเลยดังนั้นถ้าพวกเราเข้าไปยุ่งกับการต่อสู้ระหว่างบอยชากับวาเรชูในตอนนี้ก็คงจะถูกสองคนนั้นโจมตีใส่แน่
こっちを向く可能性があるわ。
สตีมแม็กก็เสนอแผนว่าควรจะต้องจับแยกทั้งสองคนออกจากกันก่อนแต่คอมป้าก็แย้งว่าแยกออกจากกันแล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะเพราะตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่ทำให้บอยชาเป็นแบบนี้เลย เนปจูนก็สันนิษฐานว่าเพราะอาการกลัวมอนหรือเปล่านะถึงทำให้เป็นแบบนี้ แล้วชูโกะก็โผล่มา พร้อมกับเล่าเรื่องที่หญิงลึกลับไล่ตามวาเลชูให้ฟัง ภาพก็ย้อนกลับไปในอดีตผู้หญิงลึกลับบอกว่า
俺が誰かなんてルール、
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ
君を直す
ให้สามารถเอาชนะความกลัว monster ได้
ちょっと強引。
ถึงแม้เธออาจจะคิดว่า วิธีการของฉัน มันสุดโต่งไปหน่อยก็ตาม
そうだね。
ไหนดูสิ
なら、
ทำไมเราไม่เริ่มจากเธอก่อนล่ะ
いいネズミ。
คุณหนูตัวเล็กๆผู้น่ารัก แล้วหญิงลึกลับก็พยายามจะทำอะไรสักอย่างกับชูโกะนะ แต่วาเรชูแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ รีบวิ่งผลักชูโกะให้พ้นทางทำให้ตัวเองต้องโดนเองแล้ววาเรชูก็กลายร่างเป็นมอนยักษ์ขนาดมหึมาทันที ชูโกะก็ตกใจกรีดร้องดังลั่น ส่วนบอยซ่าไม่ต้องพูดถึงเลยตัวสั่นเป็นลูกนก บอกว่า monster หรอ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะต้องหนีแต่ถ้าฉันหนีไปตอนนี้แล้วก็ วาเรชูก็คำรามขู่เสียงดังลั่น บอยชาก็กรีดร้องด้วยความกลัวหนักเข้าไปอีก หญิงลึกลับก็หัวเราะชอบใจ ฮึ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  กลัวเหรอแต่ว่า
けど、
ถ้าเธอวิ่งหนีไปตอนนี
君がここで逃げたら、
้
街中が
เมืองก็คงจะพังพินาศไปเลยล่ะ
それでもいいの？
เธอจะยอมให้มันเป็นแบบนั้นหรอ บอยชาตอบ ฉันรู้ แต่ขาของฉัน ตัวทั้งตัว สั่นไม่หยุดเลย หญิงลึกลับบอกว่า
もう一押し。
ฉันก็รู้เหมือนกัน
おでこってあげるよ。
สิ่งที่เธอต้องการน่ะ ก็แค่แรงจูงใจเล็กน้อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง ภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบัน พวกสาวๆก็สงสัยว่า
話に出てきた謎の女ってのが気になるわね。
หญิงลึกลับคนนั้นเป็นใครกันแน่
何者なのかしら。
แต่สตรีมแม็กเหมือนจะรู้นะ แต่ก็ไม่พูดอะไร แต่ถึงจะรู้สาเหตุแล้ว
どうしたの？
ก็ยังไม่รู้วิธีการทำให้บอยชาได้สติกลับคืนมาอยู่ดี เนปจูนเลยบอกว่า
二人と戦って
ง่ายจะตาย
いいんだよ。
พวกเราก็แค่ต้องสู้กับพวกเขาทั้งคู่ อัดให้สลบไปเลยยังไงล่ะ สตรีมแม็กก็ไม่แน่ใจ ถ้าทำแบบนั้น เพื่อนของคุณจะโอเคหรอครับ IF บอกว่า
今それしか思いつかないわ。
ในตอนนี้
まずは町への被害を食い止めるために
มันเป็นสิ่งที่พวกเราทำได้เท่านั้น
二人を無力化しましょう。
เพื่อจะลดความเสียหายของเมือง
それでも二人が元に戻らなかったら、
และประชาชนด้วย
その時改めて考えましょう。
พวกเขาทั้งคู่ต้องโดนจับกด ถ้าสลบไปแล้วยังไม่ดีขึ้น อย่างน้อยก็ทำให้หมดสติไปได้สักพักละนะ พวกเราจะได้มีเวลาหาวิธีอื่นในการรักษาต่อไปยังไงล่ะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน สตรีมแม็กไปดึงดูดความสนใจของวาเรชู พวกสาวๆจะจัดการบอยชาเอง
ちょっとやりにくい相手だけど、
IF ก็เป็นห่วงเนปจูนว่าจะไหวหรือเปล่า
いいわね。
เคยต่อสู้กันมา และแพ้ให้กับพวกโกลเติร์ดมาแล้วนี่ เพอร์เพอร์ฮาร์ตตอบ ไม่ต้องห่วง อีกอย่าง ฉันมั่นใจว่า บอยชาไม่ต้องการทำแบบนี้อย่างแน่นอน เป็นหน้าที่ของเพื่อน ที่จะช่วยหยุดเธอให้เอง บอยชาบอกว่า เป็นแค่มันโง่ๆก็ยังดันทุรังอยากจะสู้อีกหรอ ฉันจะแสดงให้เห็นเองว่า แกน่ะก็เป็นแค่เศษเนื้อเละๆเมื่อพยายามต่อสู้กับฉัน แล้วบอยชาก็แปลงร่าง ตาเปลี่ยนสีเลย ตัดเข้าฉากต่อสู้นะ บอยชา สมกับเป็นหนึ่งในพวกโกเติร์ดที่สามารถล้มพวกเทพธิดาได้จริงๆ เก่งมาก อึดมาก ยิงต่อกันไม่กี่นัด พวกสาวๆก็สลบไปหลายรอบมากเลย เปลืองยาชุบชีวิตสุดๆ กว่าจะสามารถเอาชนะบอยชาได้ เหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่สุดท้ายเราให้คอมป้า ใช้พลังแห่งความรัก เพื่อช่วยให้บอยชาได้สติกลับคืนมา แต่ดูเหมือนบอยชายังมีแรงเหลือนะ และยังไม่ได้สติกลับคืนมาด้วย เพอร์เพิลฮาร์ทก็ขอร้อง บอยชาได้โปรดเถอะได้สติสักที เธอไม่เห็นหรือไง ดูเมืองพลเนปจูนของพวกเราสิ ดูเด็กๆที่กำลังหนีอย่างหวาดกลัวสิ บอยชาบอกว่า เด็กๆงั้นหรอ ถ้าแกคิดว่าแก จะสามารถหลอกฉันได้แล้วก็ แกจะต้องเจอดีแน่ ทุกคนที่นี่คือมอนทั้งหมด มอนเป็นศัตรูกับพวกเด็กๆ ศัตรูของพวกเขาก็คือศัตรูของฉัน ดังนั้น พวกแกต้องตายทั้งหมด เพอร์เพิลฮาร์ทพูด ทำไมเสียงของฉัน ถึงไปไม่ถึงเธอกันนะ ภาพตัดไปทางสตรีมแม็ก ก็โดนวาเรชูโจมตีจนล้มลงไปแล้ว แล้ววาเรชูก็มุ่งหน้าเดินไปในตัวเมืองแพลเนตจูน ประชาชนก็ร้องโวยวายวิ่งหนีกันโกลาหลไปหมด เด็กชายเด็กหญิงก็ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวอย่างมาก เพอร์เพิลฮาร์ทรู้สึกสับสน ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีแล้ว แต่บอยชากลับบอกว่า โอ๊ย เสียงนั้น ดูเหมือนบอยชาจะมีปฏิกิริยาต่อเสียงกรีดร้องของเด็กๆเมื่อกี้นะ แล้วชูโกะก็โผล่มา เลดี้บอยชา พวกเราต้องการพลังของหน้ากากเพลสโต เพื่อที่จะช่วยเหลือลูกค้าเด็กๆของฉันนะ ถ้าเกิดเด็กๆ ซึ่งเป็นฐานลูกค้าหลักของฉัน หายไปแล้วก็ โอ้ย แค่คิด ขนแขนก็ stand up หมดแล้วย่า คอมป้าบอกว่า สมเป็นนักธุรกิจมากเลยจ้า บอยชาก็พูด ฉันต้องช่วยพวกเขา ช่วยเด็กๆจาก monster ฉันต้อง หน้ากากเพลสโต ต้องไปช่วยพวกเขา แต่ monster มัน เพอร์เพิลฮาร์ทบอกว่าฟังนะบอยชาทุกคนก็กลัวมอนกันทั้งนั้นแหละ แม้แต่ฉันเองก็กลัวเหมือนกันแต่เธอไม่ต้องบังคับตัวเองให้ต้องเอาชนะความกลัวขนาดนั้นก็ได้ แค่ยอมรับมันแทนก็พอแล้ว บอยชาทวนคำ ยอมรับความกลัวเหรอ มันไม่เป็นไร ถ้าฉันจะกลัวใช่ไหม เพอร์เพิลฮาร์ทตอบใช่ ถ้าเธอไม่รู้จักความกลัว เธอก็เป็นฮีโร่ไม่ได้นะ แล้วก็เกิดแสงสีขาวสว่างวาบออกมา บอยชาติได้สติกลับคืนมาแล้วดังนั้นตอนนี้เหลือเพียงวาเรชูตัวเดียวที่ต้องจัดการ คอมป้าก็เป็นห่วงว่าบอยชาจะไหวไหม อย่าหักโหมเกินไปนะ บอยชาตอบ ต่อให้ต้องหักโหมฉันก็หยุดพักไม่ได้นะนี่แหละคือเวลาที่ฮีโร่ต้องออกโรงแล้ว ภาพตัดมาที่สตรีมแม็ก ไม่คิดว่าวาเรชูจะเก่งขึ้นขนาดนี้ เพอร์เพิลไฮก็มาถึงตัวสตรีมแม็กแล้วบอกขอโทษที่ทำให้รอแต่เป็นเพราะสตรีมแม็กช่วยดึงดูดความสนใจให้ทำให้ตอนนี้บอยชาได้สติกลับคืนมาแล้ว วาเรซูก็ร้องคำรามขู่บอยชาเห็นก็ตกใจเลย เพอร์เพิลฮาร์ทก็เป็นห่วง ถ้าไม่ไหว ก็ไม่เป็นไรนะ บอยชาบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกฉันแค่ยังไม่ชินก็เลยตกใจนิดหน่อย แต่ก็นะ มันตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นใครก็ต้องกลัวทั้งนั้นแหละเนาะ แต่ฉันจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป และฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้หน้ากากแล้วด้วย ที่ฉันต้องใส่หน้ากาก ก็เพื่อจะซ่อนความรู้สึกหวาดกลัวแล้วพยายามทำตัวเหมือนฮีโร่แต่ไม่ว่าฉันจะสวมหน้ากากนานแค่ไหน หรือฉันจะมีพลังพิเศษขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยถ้าฉันไม่เปลี่ยนตัวเอง แล้วบอยชาก็แปลงเป็นร่างที่มีตาสีทอง ดังนั้นขั้นแรกของการเปลี่ยนแปลงฉันจะไม่วิ่งหนีแกอีกต่อไป Purple Heart บอกว่า เยี่ยมไปเลยบอยชา ขอให้ฉันได้ร่วมก้าวแรกของเธอด้วยนะ พวกเรามาเดบิวต์ระหว่างโกเติร์ดกับเทพธิดาร่วมกันเถอะ ตัดเข้าฉากต่อสู้ พอมีบอยชาเข้าร่วมอะไรอะไรก็ดูง่ายขึ้นท่าของบอยชาแรงมากสมแล้วที่เนปจูนเคยแพ้ วาเรซูก็พ่ายแพ้แล้วนะ บอยชาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชนะแล้วไม่ต้องวิ่งหนีมันอีกต่อไปแล้ว แล้วบอยชาก็เป็นลมไปเลย IF ก็เข้ามาดูอาการบอกว่าน่าจะไม่เป็นอะไรนะ แค่ทุ่มสุดตัวสุดแรงเกิดก็เลยอ่อนเพลียเฉยๆน่าวาเรซูก็ได้สติฟื้นขึ้นมา ก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ากำลังถูกไล่ล่าแล้วก็จำได้ว่าตัวเองอาละวาดทำลายเมืองก็ตกใจใหญ่เลยชู่เป็นความผิดของยายผู้หญิงคนนั้นนะฉันไม่ได้อาละวาดเพราะอยากทำเส้นหน่อยชู่อยู่ดีๆความรู้สึกต้องการอาละวาดนั่น มันก็ล้นทะลักออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจของฉันซะอย่างนั้นเลยชู่ ฮิสโตที่เห็นบ้านเมืองวุ่นวายก็เลยเข้ามาไทยมุงแถวนั้นพอดี เลยขอให้วาเรชูช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังดูเหมือนว่าสิ่งที่เปลี่ยนรูปร่างของคุณ ก็คือปรากฏการณ์หลงผิดอย่างแน่นอนค่ะ ความผิดปกตินี้กระจายไปทั่ว game industry อย่างลึกลับแต่ตอนนี้พวกเรา อาจจะพอเข้าใจมันได้ หากคุณให้ความร่วมมือค่ะ และถ้าคุณตัดสินใจช่วยพวกเรา ฉันจะยกโทษไม่เอาผิดเกี่ยวกับความวุ่นวายที่คุณสร้างขึ้นค่ะ แน่นอนว่าพวกเรา จะกักบริเวณคุณเท่านั้นเองค่ะ วาเรชูบอกว่า ศักดิ์ศรีของฉันไม่ยอมให้ฉันไปช่วยเหลือเธอแน่สำหรับคนที่เน่าไปถึงแก่นในอย่างฉันนะการทำผิดกฎหมายน่ะเหมาะกับฉันที่สุดชู่ ฮิสโตเลยพูด อย่างนั้นสินะคะ งั้นคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับแพลนเนปจูนเป็นมูลค่า 10,000 ล้านบาทค่ะ และคุณต้องถูกจับเข้าคุกทันทีค่ะ น่าเสียดาย ฉันอุตส่าห์จะยอมให้คุณไถ่โทษ ด้วยการให้ข้อมูล และทำการวิจัยปรากฏการณ์หลงผิดแทนซะหน่อยนะคะ วาเรชูได้ยินจำนวนเงินก็เริ่มลังเล คิดหนักจนตัวสั่นเลย ฮิสโตก็ใช้ท่าไม้ตาย จริงๆแล้ว ตอนนี้คอมป้าก็อาศัยอยู่ที่บาซิลิคอมด้วย ดังนั้น คุณจะได้กินอาหารฝีมือของคอมป้า3 มื้อต่อวันเลยนะคะ วาเรชูก็ตาเป็นประกายเลย พูดจริงหรอ ชูถ้างั้น ฉัน วาเรชู ขอสาบานด้วยชื่อของมวลมนุษยหนูทั้งหมดว่า ฉันจะช่วยอย่างดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้เลย ชู เนปจูนบอกว่า หน้าของนายเนี่ย ยังมียางอายเหลือบ้างไหมนะ วาเรชูพูด มาเถอะรีบกลับไปที่บาซิลิคอม เพื่อค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์หลงผิด และกินอาหารฝีมือคอมป้ากันดีกว่า จู้ แล้ววาเรชูก็รีบวิ่งนำไปเลย คอมป้าก็ถามหาสตรีมแม็กว่าหายไปไหนแล้ว พวกสาวๆก็เพิ่งรู้ตัวว่าสตรีมแม็กแอบอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปได้ แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็รู้ว่าสตรีมแม็กเป็นสมาชิกของอาฟิแม็กแล้วนะ ฮิสโตก็เสริม ถ้าพวกเรา ค้นหาเกี่ยวกับการหลงผิดได้สำเร็จ ก็น่าจะวางแผนตอบโต้ได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะ เอาล่ะ ทุกคนคงจะเหนื่อยล้ากันมากแล้วสินะคะ ดังนั้นกลับไปที่บาซิลิคอมกันดีกว่าค่ะ ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆค่ะ หลายวันต่อมา ฮิสโตก็ถามเนปจูน เครื่องเกมที่ได้คืนมาอยู่ที่ไหนหรอคะ เนปจูนก็ตกใจ วาย ฉันต้องส่งให้เธอด้วยหรอ ฮิสโตตอบ ตอนนี้พวกเราก็รับรู้แล้วว่า เป้าหมายของอาฟิแม็กคืออะไร พวกเราควรจะเก็บมันไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ เนปจูนบอกว่า จริงด้วยนะ ใช่เลย IF เลยพูด เป็นอะไรไปอีกล่ะ เนปโก
もんじゃないんだし。
ชักช้าอะไรอีก คงไม่ได้ทำหายไปอีกหรอก ใช่ไหม ส่งให้ฮิสโตได้แล้ว คอมป้าถาม เนปเนปจ้าหรือว่า เธอจะทำมันพังจ้า หรือทำหายที่ไหนหรอจ้า
さすがにそれはやっぱりまずいでしょう。
IF บอกว่า เนปโกะคงไม่ทึ่มถึงขนาดจะทำแบบนั้นหรอกน่า
せっかく取り戻した間違って壊したままでも
พวกเราเพิ่งได้กลับคืนมาเองนะ ไม่มีเวลาจะทำมันพังหรอก ยิ่งทำหายก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ เนปจูนก็ร้องเลย ฮือ ไอจังปิดทางหนีของฉันหมดเลยย่า IF ถาม เดี๋ยวนะ นี่เธอทำมันหายจริงๆหรอ เนปจูนก็สารภาพ จริงๆแล้ว ตั้งแต่จบการต่อสู้ตอนนั้น ฉันก็รู้แล้วล่ะว่า มันหายไป แต่ฉันไม่กล้าบอกเท่านั้นเอง
なんでそれを早く言わないのよ。
IF ก็ขึ้นเลย
親が怖いって思ったら。
แล้วทำไมเธอไม่บอกให้เร็วกว่านี้ยะ เธอเป็นอะไรไม่ทราบ เป็นเด็กเล็กที่กลัวถูกพ่อแม่ตีหรือยังไงกัน เนปจูนตอบ ก็ฉันกลัวพวกเธอจะโกรธฉันนี่นา IF บอกว่า คุณพระช่วย
犯人見つけに行ってね。
เหลือเชื่อจริงๆ ฉันก็พอจะเดาได้นะว่า ไอ้เจ้านินจานั่น น่าจะเป็นคนร้าย แต่ว่านะ โอ้โห ฮิสโตเลยพูด
ものは仕方ない。
IF คะ คงไม่มีประโยชน์ที่จะทะเลาะกันด้วยเรื่องของที่ถูกขโมยไปแล้วล่ะค่ะ เนปจูนเห็นด้วย ถูกต้อง ยังไงพวกเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างกับอาฟิแม็กอยู่แล้วนี่ ดังนั้น พวกเราก็ค่อยเอากลับคืนมาทีหลังก็ได้นะ IF บ่น
本人が言うと
ไม่น่าเชื่อถือเลยนะ พอออกมาจากปากคนที่ทำมันหายหน้า เนปจูนก็พูด เธอต้องคิดในแง่บวกเข้าไว้นะ ในทุกแง่มุมของชีวิตเลย ไม่งั้น เธอจะกลายเป็นคุณป้าอารมณ์บูดที่วันๆเอาแต่คิดถึงชีวิตในแง่ลบจนไม่มีความสุขและไม่มีแฟนด้วยนะ ไอจัง IF บอกว่า นี่เธอได้พลังเทพธิดาแบบใหม่มาหรือเปล่าเนี่ย พลังที่จะทำให้คนอื่นหงุดหงิดใส่เธอได้อย่างง่ายดายน่า เนปจูนตอบ เธอหมายความว่ายังไงกันหรอ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลย IF ก็พยายามสงบจิตสงบใจ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดแล้วนะ แล้วคอมป้าก็ถามถึงบอยช่า ว่าอยู่ไหน ชูโกะก็เดินเข้ามาพอดี บอกว่า ตอนนี้บอยช่าไปทำงานที่ร้านของชูโกะน่ะ เพราะเป็นร้านค้าที่มีลูกค้ามอนเยอะ ก็ถือว่าให้บอยช่าไปฝึกให้คุ้นชินกับพวกมอนเลย แล้วมีผลพลอยได้ตรงที่บอยช่าเป็นที่ชื่นชอบของมนุษย์เด็กๆนะ ทำให้ร้านค้าได้ลูกค้ามนุษย์เด็กมากขึ้นไปอีก ธุรกิจกำลังปังสุดๆไปเลย คอมป้าก็ถามต่อ แล้วคุณชูโกะมาทำอะไรที่นี่หรอจ๊ะ ชูโกะก็หน้าแดงเลย พูดอะไรไม่ออก ฮิสโตตอบแทน คุณมาพบวาเรชูใช่ไหมคะ คอมป้าบอก พบคุณหนูหรอจ๊ะ นี่เขาไปทำอะไรไม่ดีมาอีกแล้วหรอจ๊ะ ชูโกะตอบ ฉันกลัวเขาจะเบื่อหน้า ฉันก็เลยเอาเกมจากร้านของฉัน มาให้เขาเล่น ถ้าเขามีเกมแท้ให้เล่น บางที เขาอาจจะไม่เล่นเกมเถื่อนก็ได้นะ ฮิสโตบอกว่า คุณชูโกะก็เลยเอาเกมมาให้วาเรชูเล่นทุกวันเลย ใช่ไหมคะ เนปจูนก็สงสัย นี่ เธอคิดว่า เรื่องมันมีแค่นั้นจริงๆหรือเปล่านะ ไอจัง ฮีฮีฮี IF ตอบ คงเป็นข้ออ้างเฉยๆแหละ น่าจะอยากมาหาไอ้หนูนั่นละมั้ง เนปจูนเลยพูด อย่างนี้นี่เอง หรือว่า เธอคิดเหมือนกับฉันไหม B1 IF ตอบ ฉันก็คิดเหมือนเธอนะ B2 ชูโกะก็หน้าแดงเป็นลูกตำลึงสุกเลย เฮ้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  อย่าเข้าใจอะไรผิดกันไปเซ่ ในฐานะที่ฉันทำงานที่ร้านเกมนะ ฉันจะพยายามต่อสู้กับพวกเกมเถื่อนอย่างขยันขันแข็ง เพื่อตัวของวาเรชูนะ ความจริงที่ว่า เขาช่วยชีวิตของฉันไว้ครั้งหนึ่ง หรือที่ฉันอาจจะแอบสนใจเขานิดๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวเลยนะ เนปจูนก็บอกว่า คนหนุ่มสาวนี่ดีจังเลยนะ ภาพตัดมาทางฝั่งหุ่นยนต์กันบ้าง สตีมแม็กก็กลับมาหาอาฟิโมจาสแล้ว รีบนำเครื่องเกมแปลกๆมาให้ทันที อาฟิโมจาสก็ชื่นชมที่ทำงานได้สำเร็จลุล่วง และอนุญาตให้สตีมแม็กลาพักร้อนได้ สตีมแม็กก็แอบอยากรู้ว่า พยายามหาเครื่องเกมเครื่องนี้กันทำไมนักหนา แต่อาฟิโมจัสไม่ยอมบอก ไม่ว่าสตีมแม็กจะพยายามหว่านล้อมแค่ไหน บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ทำไมบอกกันไม่ได้ล่ะ ถึงขนาดเอาหนังสือโปรุ่น Limited Edition ที่มีสาวผมบลอนด์ตุ้มๆมาล่อ อาฟิโมจัสก็ไม่สนใจ แปลกประหลาดผิดวิสัยของอาฟิโมจัสมากเลย จนอาฟิโมจัสบอกว่า หมดเรื่องจะพูดแล้วใช่ไหม ไปได้แล้ว สตีมแม็ก ฉันงานยุ่งมาก ฉันจะไม่เสียเวลากับนายอีกต่อไป สตีมแม็กก็สลดเลย ขอโทษด้วยครับ คุณผู้ชมครับ จบภาคย่อยเนปจูน ซึ่งเป็นภาคย่อยของภาค G แล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาพูดคุยกันนะครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันว่า ภาคย่อยของโนวาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ